พ่อกำนัน
ลินลดาพ่อดีใจนะลูกที่ได้เจอลูกทั้งสองคน
หนูก็ดีใจค่ะ
หนูเนี่ยคิดถึงพ่อกำนันสุดๆไปเลยค่ะ
ดีใจมากเลยนะลูก
ตอนอารัตดามาเนี่ยก็วุ่นวายมากพอแล้ว นี่พาลูกสาวมาด้วย งานหนักยิ่งกว่าแบกหินแน่ๆขนาดคุณอารัตดาเพิ่งวางยาช้างไปแท้ๆยังกล้ากลับมาแถมยังมั่นหน้าไม่กลัวความผิดอีก รู้
ก็เพราะว่าคุณรัตดาเนี่ย ถือไพ่เหนือกว่านะสิ
เดี๋ยวเอาลูกสาวมาบังหน้า กลบเกลื่อนความผิดตัวเอง เวรกรรมของอาช้างแท้ๆ
แต่เท่าที่ฉันดูนะ ลูกสาวกำนันช้างเนี่ย นิสัยดูคล้ายๆกับกำนันช้างมากกว่านะ
อย่าลืมสิครับ ว่าคุณแม่ตัวแสบเนี่ยเป็นคนเลี้ยงมานะครับ
เราคงทำได้แค่ ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเท่านั้นแหละ
อืม
ทำอะไรมากไม่ได้หรอก
เฮ้ย นี่ละลินส่วนนั่นก็ระดาลูกสาวข้าเองเว้ย
สวัสดีครับ
นี่ อาขุนพลเป็นนายอำเภอของอำเภอนี้
นายอำเภอ
ส่วนนั่นก็
พี่ชยา
รู้จักพี่ชยาด้วย
หนูเนี่ยจำได้แม่นเลยค่ะ
เมื่อก่อนเราสองคนเจอพี่ชยาบ่อยๆในมหาวิทยาลัยค่ะ
อืม
ก็เจอบ่อยๆเนี่ยทำไมไม่ทักอ่ะ
โอ้ยไม่เอาละค่ะระดากลัว
กลัวอะไรลูก
กลัวสาวๆในมหาวิทยาลัยจะแหกอกนะสิคะพ่อกำนัน
ก็พี่ชายาชอบหักอกสาวๆมานับไม่ถ้วน ถ้าพวกสาวๆคนนั้นรู้นะว่าเราสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่ชายาแล้วก็
พวกเราสองคนไม่รอดแน่นอน
โอ้โห แกงพี่หม้อใหญ่ขนาดนี้เนี่ยข้าวยงข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วมั้ง
ถ้าไม่ได้ฟังคำยืนยันจากหลานๆเนี่ยผมก็คงไม่เชื่อนะว่าเมื่อก่อนชยาเคยเป็นเพลย์บอยตัวพ่อแบบเนี้ย
อืมพี่ขุนเพย์บงเพย์บอยอะไร ผมถอดเขี้ยวเล็บแล้วครับตั้งแต่เจอคุณเหนือ
โอ้โหนี่มีผู้หญิงเปลี่ยนความเจ้าชู้ของพี่ชยาได้ด้วยเหรอคะ
อยากเจอซะแล้วสิ
ไว้พามาเจอหน่อยนะคะพวกเราเนี่ยอยากเจอ
คุณหนู
ลุงวง
ลูกๆดูจะสนิทสนมกับคนรับใช้มากกว่าพ่อเขาอีกนะ
จะไม่ให้สนิทได้ยังไงไอ้วงเนี่ยมันเป็นคนเอาเงินเดือนกับเอาขนมไปให้เด็กๆที่กรุงเทพ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้โอนมาให้ฉันเดี๋ยวฉันเอาให้ลูกๆเอง
ไม่ดีกว่า ข้ากลัวเงินไม่ถึงลูก ให้ไอ้วงเอาไปให้เนี่ยดีละ ข้าสบายใจกว่า